อีกแล้วมันเป็นยังไงหืมหืมหืม
<laughs>
เป็นไรชอบจุบอะ ปากแดงมากเลยปาก
ชี่ยังเดินไม่เป็น ต้องเปิดใหม่ฟังเพื่อน เปิดใหม่ ชี่ยังไม่รู้เลยว่ามันเปิดใหม่ได้
อืม
คือแบบคือพีคในพีคคือ นี่ตูเล่นมานานแล้วอ่ะ ยังไม่รู้หรอมันเปิดไม่ได้ สวัสดีค่ะพี่ออมพี่สวัสดีค่ะ น่ารักแท้คู่นี่สวัสดีค่ะ
เป่าอันนี้ก่อน
แล้วสถานได้เบิ่งได้เขาแล้วกัน โอ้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  บิโก้ชื่ออะไรคะ ของพี่ออมก็เป็นแปดสิบหกออมมี่ครับ อ๋อเข้าไปในครอบครัวออมชี่นะคะเราก็จะมีแอดมินที่คอยแบบประสานงานให้ว่ามันอยู่ตรงไหนเติมยังไง ถ้าเป็นแฟนคลับนี่แหละน้องพริมนะ หอม
ฝาก ฝากเปย์เปย์ถั่วลันเตาออมมี่ด้วยนะครับทุกคน
เธอลันเตาในบีโก้
อืม
เพลงอะไรล่ะครับ อันนี้ไม่รู้นะคะ จุ๊บก่อนนอนหรือเปล่า เพลงจุ๊บก่อนนอน หอมไหมยังไม่อาบน้ำ
หอมครับ เหม็นก็จะหอม เหม็นอยู่แต่หอม เหม็นอยู่แต่จะหอม เหม็นเหงื่อ
ขอพิธีคบกับแฟนนานๆหน่อยค่ะ
เราก็ยังไม่นานพูดไม่ได้
เอ้ยเพิ่งไม่นานนะเราเพิ่งเราคบกันปีกว่าก็จริงนะแต่เราเพิ่งอยู่ด้วยกันได้แค่สี่เดือนเองนะ คนคนคนคลั่งบ้าใครคลั่ง ป่านะ ไม่ได้คลั่งอะไรทุกคน แต่ว่า <sighs> เดี๋ยวชี่ก็ได้กลับเยอรมันไปสะสางปัญหาต่างๆนานา ชี่ก็แบบขอเก็บเกี่ยวเวลานี้ให้ดีที่สุด เหลือแค่เดือนกว่าเดือนเดียว เอ้ย น่ารักทั้งสองเลยขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ ช่วยกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ฝากบิโก้ของออมด้วยนะคะฝากคิตตี้ของชี่ด้วยนะคะ
เอ้ยยาย่าไลฟ์ครับ
เอ้ย นี่อะไร
ฝากยาย่าไลฟ์ชี่ด้วยนะคะ แล้วก็บิโก้ของออมเนาะ เอฟ ซี ใหม่นะคะชื่ออะไรคะ ชื่อพี่ออมนะคะ ชื่อชื่อพี่ออมนี่ชื่อพี่ชี่นะคะ แต่งงานกันหรือยังยังเลยอะปัญหามากมายรุมเร้าซะเหลือเกิน
ไม่มีตังค์
พอจะไปแต่งค่าประกันก็มา <laughs> ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลยว้าย จะทิ้งพี่ออมอีกแล้ว พี่ชี่ก็พยายามจะกลับมาให้เร็วนะคะ เนื่องจากว่าพี่ชี่ยังยังไม่ได้ยกเลิกสัญญาอะไรที่มึงเยอรมันก็ต้องกลับไปทำให้มันแบบ โอเคก่อน <coughs> ต้องมีใครสักคนร้องไห้แน่นอน
ไม่ร้อง
ไอคนต้องมีใครสักคนร้องไห้แล้วมีต้องมีใครสักคนห่วงแน่นอน
ไม่ร้องไม่ร้องที่รักถอยห่างๆหน่อยดิถอยห่างๆอ่ะถอยถอยถอยเออ
กลัวหน้าใหญ่เหรอคะ
ไม่ใช่มันไม่เห็น ไม่เห็นแต่หน้าอยู่อยู่อยู่หน้าโคตรบานเลย
บ้าค่ะ ไม่เป็นไรแต่จริงเขาไม่ได้หน้าบานขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เห็นอยู่ตัวจริง อ๋อมีผมค่ะ
ไม่รอด
หน้าออมก็เล็กนิดเดียวหน้าก็ติ๊ดเดียวนะ
อืมเขาก็น่าจะร้องไห้แหละด้วยลักษณะนิสัยเขาน่ะ
ไม่ที่ตัวเองไม่ร้อง
อาจจะแบบซึมๆหน่อยแค่นั้นเอง
แน่นะ
อืมพาพี่ออมไปด้วยพี่ชีพี่ชีไปแค่ไม่กี่เดือนนะคะแต่พี่ชีก็กลับมาอยู่ถาวรนะการที่จะเอาออมไปด้วยนี่ใช้เม็ดเงินเยอะมากตอนนี้ให้พี่หาเงินแต่งกันให้ได้ก่อนเถอะ
ไปไม่ได้
อีกแค่สองหมื่นกว่าเนี่ย
สองหมื่นยังไม่มีปัญญาหาเลยจริง
ไม่ ไม่คือแบบคือเก็บได้ทีแบบค่านู่นค่านี่ก็ต้องมีแบบ
อืมต้องจ่าย
มันต้องเล็ดลอดเข้ามาตลอดเลย <coughs> นั่นแหละ สวัสดีครับพี่ออมพี่ชี่
สวัสดีค่ะ
แล้วอย่างอ่ะพี่ชี่ไปแค่ไม่กี่เดือนนะคะอาจจะไปสักเดือนเดือนหนึ่งแล้วก็หาอาจจะอยู่หาเงินต่อสักเดือน หาเงินแบบกลับมาเมืองไทยจ่ายค่ากักตัวอะไรอย่างเงี้ย น้องออมคืนนี้มีอะไรกินไหมมี หมูกระทะ
มีค่ะพี่โอ
ป้ากลับไปทำอะไรครับพี่ชี่ยังมีรถที่ยังผ่อนไม่หมดอยู่นะคะ ยังมี
เอาไหม
ยังมีรถที่ผ่อนไม่หมดแล้วก็เรื่องโทรศัพท์แล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนานามากมายแล้วก็ประกันที่เยอรมันพี่ชี่ต้องไปบอกยกเลิกนะคะ คนไหนป๋า คนนี้ค่ะ รีบกลับมานะรอได้เลยครับเดี๋ยวพี่ชี่จะกลับมาแล้วก็แบบ ถ้าใครที่ยังติดตามกันอยู่นะเมื่อไหร่ที่เราทำทุกอย่างประสบความสำเร็จเสร็จแล้วอ่ะชี่จะแต่งงานริมทะเลและชวน เอฟ ซี ทุกคนมาด้วยนะคะ ใครมาก็มาเลย จัดกันริมทะเลกะนะแต่ว่าจะไปแต่งก่อนไปขอขมาเขาก่อนไปไปแบบ ไปขอเขากับแบบทางยายเขาก่อน
ตี
หึ
เอาไปเติมอันนั้นหมดหรือเปล่าเติมหวยลาวน่ะตอนเย็นตัง
บ้า
<laughs> เย็นมานี่หวยลาวนะสิบยี่สิบบาท
พี่พี่คบกันคือถ้าแบบรวมกับการที่ไม่ได้เจอกันเราอ่ะจะคบกันแค่ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วรอนะคะระยองแค่ปากซอยได้ครับติดตามกันไว้นานๆนะคะเดี๋ยววันไหนที่เราประสบความสำเร็จ แต่งงานแล้วเราจะมีแพลนว่าจะอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีตัวน้อย
จากมีเบบี
อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบีมรายงานตัวครับสวัสดีครับน้องบีม
กราบสวัสดีทุกคนนะคะ
ทั้งคู่อยู่ไหนตอนนี้ยังอยู่ระยองนะระยอง เดี๋ยวบินไปวานแต่งนะพี่ออม งานแต่งได้ได้เลยได้เลย พี่จังหวัดอะไรอยู่ระยองกันครับ
เดี๋ยวเชิญทุกคนไปเลยใครที่เป็น เอฟ ซี มาทุกคนเลย
ใครที่เป็นเอฟ ซี นะก็แวะมาได้เลยนะคะ ถ้าวันไหนเราประสบความสำเร็จแล้วทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็จะแต่งงานกันริมทะเลนะ
เดี๋ยวแจกซองให้ทุกคนเลย
<laughs> แจกซองก็มา พี่มานานยังคะมาได้
ไปได้
เรียกว่าอะไรอะสิบสักแป๊บหนึ่งละมาใหม่ค่ะ พี่อายุเท่าไหร่
ที่รักอยู่นี่นะเดี๋ยวเขาไปซื้อของก่อนเดี๋ยวมา แป๊บเดียว
ครับ
ขับรถยนต์ไปแป๊บเดียวไม่เป็นไรเนาะโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องร้องมันมีไปแป๊บเดียวไม่ต้องร้องโอ้โอ้โอ้
ไม่อยู่กันแป๊บเดียวค่อยลงเดี๋ยวค่อยไป
โอ้โอเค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 ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
เออ ต้องแจกกี่คันนะ
ก็